นะครับ วิธีติดตั้ง USB แท้ ของ โตโยต้า นะครับ มีช่อง Type C แล้วก็ USB นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย วิธีการติดตั้งนะครับ เมื่อเรา เปิด ด้านล่างของเครื่องเสียงออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอ ที่ด้านหลัง ช่องจุดบุหรี่นะครับ เราจะเจอปลั๊กแบบนี้นะครับ ให้ดูปลั๊กเดียวพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะงง เราจะเจอปลั๊กแบบนี้นะครับ เสียบอยู่ด้านหลังช่องจุดบุหรี่นะครับ ก็จะเป็นเส้นขาว แดง หรือไม่ก็ ดำ แดงนะครับ แล้วแต่ รถรุ่นนั้นๆเขาจะเดินไฟมาเป็นสีอะไร แต่ว่า เส้นกาวก็คือส่วนใหญ่เราจะเป็นเส้นสีดำนะครับ ทีนี้ ในชุดที่เราได้ไป ชุดแท้นะครับ จะมี ปลั๊กแบบนี้เห็นไหม อย่างตัวนี้ครับ เป็น ฟ้ากับขาวนะ เส้นขาวก็จะมี แถบดำนี่ก็คือกาวนะครับ หรือไม่ก็ เขาไม่ได้เขียนเนาะเขาไม่ได้แถบมาไว้นะครับ ก็ อันนี้คือไฟ อันนี้คือกาวนะครับ ก็เวลาเราไปเจอเส้นแบบนี้ที่อยู่บนรถเรานะครับ ก็ให้ทำการแท็บสายไฟนะครับ กาวคือกาวก็แท็บเข้าไปนะครับ แท็บเข้าไป ปิดปุ๊บนี่คือกาวครับ ไฟก็ แท็บเหมือนกันครับ แท็บเหมือนกันนะครับ ก็แท็บเข้าไปเขาเรียกแท็บไฟเนาะเอาตลับหนีบไปหนีบปุ๊บ พอหนีบปุ๊บมันก็จะ เวลาเราเสียบกลับคืนไปที่ปลั๊กมันก็จะมีไฟนะครับ เพราะว่าเราไปดึงไฟมาจาก ตัวช่องจุดบุหรี่ปลั๊กแบบนี้นะครับ พอตัวนี้มีไฟปุ๊บ จากนั้น เห็นปลั๊ก2อันนะครับ ขาวกับดำนะครับ เรามาดูที่ตูดตัวนี้นะครับ มันก็จะมีขาวกับดำเหมือนกันนะครับ ขาวกับดำเราก็เสียบตามตำแหน่งมาเลยครับ ดำเข้าดำขาวเข้าขาวนะครับ แล้วเราก็ แค่นี้ มัน ก็มีไฟแล้วนะเดี๋ยวตัวนี้จะมีไฟนะ ก่อนที่มันจะมีไฟได้เนี่ย มันจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับ เห็นปลั๊กไหมครับ ก็คือเอาปลั๊กเนี้ยเสียบเข้าไป นะครับ มันก็แปลงไฟแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไฟมันวิ่งมา มันก็จะวิ่งมาผ่านตัวนี้ก่อน ก่อนที่มันจะมาออก ไฟตัวนี้นะครับ ที่เราจะไปเสียบใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้น ส่วนตัวเนี้ย เวลาเราเปิดมาหลังเครื่องเสียงนะครับ จะไปวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จะแปะไว้หรือว่า จะไปมัดไว้กับตัวไหนก็ได้นะ ในชุดมันมี cable tie มาให้นะ เลือกเอาตามสบายใจเลยครับ ว่าอยาก จะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ ไม่ยากนะครับ ส่วนวิธีการที่ เปิดหน้าจอเครื่องเสียง เปิดคอนโซลก็ช่างลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ไปหาดูได้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ ติดต่อมาอีกที ขอบคุณครับ